สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะไมเดียจะมาแกะกล่อง Baby Three ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกล่องกันนะคะ เรามาดูกล่องที่เราแกะคราวที่แล้วนะคะ เป็นกล่อง Baby Three น้องแมวนะคะนี่ซึ่งแกะคราวที่แล้วเราได้น้องแมวสามสีตากลิ้งมานะคะ นี่ glitter เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนอันนี้เรายังไม่เคยรีวิวนะคะ นี่เอาเอาน้องเอามาตั้งเฉยๆนะคะ
โอเคค่ะ ไหนรอบนี้หนูจะแกะคอลเลกชันไหนคะ
รอบนี้นะคะ เราจะแกะน้อง 12 ราศีค่ะ
ว้าวเดี๋ยวดูซิข้างกล่องสิคะ
เรา เรามาดูกันว่าเราอยากได้ตัวไหน
เนี่ยอยากได้ตัวไหนลูก
หนูหนูอยากได้ปูกับบัวค่ะ
ปูเหรอคะ
ปูกับบัว
ปูกับวัวอ่าดูซิดูซิจะได้รุ่นไหนตัวไหนนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวนี้ไม่น่าใช่ปู อ๋อ ไอ้นี่มันคือน้องแมงป่องอยากได้น้องแมงป่องกับบัว
อืม โอเคค่ะ
เรามาแกะทั้งกล่อง
อ่ะ โอเคค่ะ
อุปกรณ์ค่ะ ไม้บรรทัดเหล็กค่ะ
ฟึบเลยลูกฟึบอ่า
กระดาษขาดเลยปุ๊บ
หลับตาก่อนหลับตาก่อน
เดี๋ยวเราจะหลบ spoil ขั้นสุดนะคะ ตอนนี้ให้
เรามาเอา
คุณแม่หยิบการ์ดออกตัวก่อน
การ์ดออกก่อนอ่า
หลบ spoil ขั้นสุดค่ะ น้องเป็นถุงแบบนี้นะคะ เป็นถุงแบบ เป็นถุงตัวหน้าปกเลยอยากได้ตาแบบนี้ค่ะเราจะคำดูก่อนนะคะว่ามันจะเป็นตาอะไรหรือว่าเป็นตัวอะไร
อืม
ขอคำก่อนนะ มันดูไม่ค่อยเหมือนน้องมีเขาเลยค่ะเหมือนน้องจะมีเขานะคะทุกคน มันจะเป็นวัวหรือเปล่า ต่อไปคำตาค่ะ น้องไม่น่าใช่ตาร้องไห้นะคะ เพราะว่าน้องไม่มีหยดน้ำตาข้างล่างนะคะ อืม แล้วก็เราต้องมีกลิตเตอร์เอานะคะ เราจะแกะกันเลยไหมคะทุกคน
แกะเลยค่ะ แกะเลย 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 แกะเลย
คนทุกคน เราได้น้องวัว
เฮ้ยไม่ดีอ่ะไม่ได้ได้ตาสองสีจริง ๆ ด้วย
น้องเป็นตาสองสีนะคะ
ว้า
อุ้ยฟุกมากเลยอะป๊าป้าลูกอยากได้ตาสองสี
วโชคดีจังเลยค่ะ
อืมตัวหอมมากเลยค่ะกลิ่นน้องเหมือนส้มค่ะ
ไหนดูสิคะให้เพื่อนๆดูสิลูกว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
เหมือนสิคะ
ดู detail ซิเป็นยังไง
อันนี้ถ้าในกล้องตัวน้องอาจจะดูเหลืองๆหน่อยนะคะ แต่ตัวจริงน้องจะเป็นแบบสีส้มนะคะ มีโบสีแดงนี่ค่ะ glitter ตรงนี้
glitter เป็นรูปอะไรนะ
อืมเป็นรูปผีเสื้อกับหัวใจค่ะ น้องจะมีหูอยู่ตรงนี้
ว้าว
แล้วก็เขาค่ะเมื่อกี้คลำไปเจอเขาตกใจหมดเลยค่ะ แล้วก็เปิดมาได้จริงๆค่ะ
อือหือ
นี่ เราได้ตาสองสี น้องน่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะน้องก็จะมีห่วง นี่นะคะเป็นข้างหลัง สีตัวนี้น้องจะออกเป็นสีส้มๆนะคะ ตัวนี้น้องจะออกสีส้มๆหน่อยค่ะ น้องจะไม่ออกเป็นสีเหลืองแต่น้องออกสีส้มค่ะ
อืม ถ้าหมามาเรียกก็เรียกสีแบบนี้จะเรียกว่าเหลืองมัสตาร์ดลูก
อืมค่ะ
มันจะเหลืองก็ไม่เหลืองจะส้มก็ไม่ส้ม สีเหมือนมัสตาร์ดอ่า
แล้วหน้าน้องอะเราเราลองมาเทียบกันนะคะ เราจะมาเทียบกับน้องแมวเล็กกว่าเยอะค่ะ และลองมาเทียบกับน้องคนนี้น่าจะสลับหน้ากันได้อยู่นะคะ
อ่า
หน้าพอๆกันอยู่ค่ะ
อ่า
อ๋อขอเบิกการ์ดเลยค่ะ
นี่ค่ะจ้าอยู่นี่ลูก
นี่นะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้ นี่การ์ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เหมือนรุ่นอื่นที่มันจะเป็น นี่เขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่เราเคยแกะการ์ดไปคราวที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นการ์ดนี้นะคะ การ์ดน้องแมวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวอย่างของน้องคนนี้แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นการ์ดของน้องกระต่ายนะคะ ถ้ามาเทียบกันสามอันสองอันนี้มันจะคล้ายๆกันนะคะ
อืม
ว่าอันนี้แตกต่างเลยค่ะ นี่เป็นรุ่นน้องสิบสองราศีนะคะ นี่
โอเคค่ะ ฝากอะไรบ้างคะลูก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบาย.